บทที่เจ so ็ดอ so ิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมันโนสุขตโลกวิทูอานุตโรปุริสตามมาสารถิสัทธาธิวมนุตสาน낭พุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธรรมสันทิติโก อากาศิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสัยุคานิอัตถาปุริสปุคะลาเอสัพพะวัตโตสาวกัสังโฆปะหุเนยโยปะหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรานิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกะสาติ จินดามะนีปิยังมันตังยะสังธาสังกูนงอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโคตันจะมหาราชาตะวังมังโปสตุโนทิปังกาเรเทวสุโิเสธิกินจิเทวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวา ปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังฉันนายะนะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสาเพชนาปะหูฉันนาปิยังวะมะ <c oughs> สักกตวะพุทธรัตนังโอสะทังอุตตมังวรัง อิตังเทวมนุษยานังพุทธเตชะนสุทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุขาวูปสเมตุเตสักกัตตวาธรรมรัตานังโอสัทังอุตตมวรังปะริลาหูปะสะมันังธรรมเตเชะนสุทินา นัสสันตุปัตถวาสเพปยาบูปปาสัมนตุเตสะกัตตวาสังคารตานังโอสะทังอุตตมังวะรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเชนะโธตินานัสสันตุปัตถวาสเพโรโรคาบูปปาสัมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาจารณะสัมปันโนสุขตโลเกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาซาระิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธโมสันติติโกอาคาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนายิกปะจัตตังเวทิถาโพวินยูหิติสุปัติปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆอุจุปัติปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆญาญาปัติปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆสามีจิปัติปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสัยุคานิอัตตาปุริสับปุขาลาเอสภะคาวัตโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะรานิโยอนุตตรังบุญยะเขตังโลกัสสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสัง ทาสังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตัวังมังโปสัตุโนทิปังการเทโวสุปเสติกินจิเทโวเยสักโกปะจังทัสสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตัง สาริปุตโตพรวันตุเมสิทธิลาพังชยานาเชยเมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาภอุชนาปิยะปิยังมะมะสัก <c oughs> กัตตวาพุทธรัตตนังโอสะทางอุตตมังวารังอิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตเชะโสทินา นัสสันตุปัฏฐวาสเพทุขาวูปะเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตตนังโอสัทังอุตตมังวรังปะริลาหูปะสมมานังธรรมเตเชนโสทินานัสสันตุปัฏฐวาสเพพยาบูปะเมนตุเตสักกัตตวาสังครัตตนังโอสัทังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังกติเชนสุทธินานทสันตุปัตถวาสเปโรคาวุปะสเัมมตุเตอิติพิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธ มิชาจารณะสัมปันนสุขตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาราิสัทธาเทวมนุษย์นังกุทโธภควาติสวากาโตภควาตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนาญโกปัจัตตังเบทิตพุบิญยูเฮต สุปฏิปันโนภะควัโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควัโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควัโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสับุคคลาเอสัปปะวัโตสาวกสังโฆ อาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญเชลีกะรณิโยอนุตตรังบุญแะเขตังโลกะสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังฆาสังโกนังอุปปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวัง มังโคสัตถุโนทิปังการเทวสุโปเสติกินจิเทวสัศโยปัจจังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมศิทธิลาพังชยานะเยมะีจินดาปิยังจะทานังสเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักัตตวาพุทธรัตนังโอสะทางอุตตมังวรังหิตังเทวะมนุษย์ศานังพุทธเตชนะโสทินานัาสันตุปัตถวาสะเพตุขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสะทางอุตตะมังวรังปาริลาหูปะ สมะนางธรรมเตเชะนสุทินานัสันตุปัตถวาสเพพยาบูปะสเมนตุเตสักกัตถวาสังคารตันังโอสะทางอุตตมังวรังอหุเนยยังปาหุเนยยงสังคเตเชะนสุทินานัสันตุปัตถวาสเพรโรคาบูปะสเมนตุเต